นักโทษเซราแลนคาสเตอร์ เธอได้ลงมือก่อเพลิงในพระราชวังขององค์รัชทายาท ทำให้เขาถึงแก่ความตาย ไม่นะ ฉันไม่ได้ทำนะ จงนำตัวเธอไปขังไว้รอจนกว่าจะได้ประกาศวันประหาร อะไรกัน ทั้งที่ฉันไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ นี่เงยหน้าขึ้นแล้วก็รีบเดินเร็วๆด้วยล่ะ ช่างเป็นเรื่องที่อัปยศจริงๆเลยนะ ที่เธอได้เป็นลูกสาวของตระกูลแลนคาสเตอร์ของเรานะ ดยุคแห่งตระกูลแลนคาสเตอร์ ลูกสาวคนโตของดยุคไดซี่ นั่นมันท่านพ่อกับพี่นี่นะ ดีใจจริงๆเลยนะที่พวกเขามาที่นี่นะ พวกเขาจะต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้อย่างแน่นอน ใช่หรือเปล่าล่ะพี่ไดซี่ พี่ไดซี่ ทุกท่าน ผมต้องขอโทษจริงๆ เป็นผมเองที่สั่งสอนลูกสาวให้ประพฤติตัวไม่ดี เป็นความผิดของตระกูลเราเอง ผมต้องขอโทษจริงๆที่ได้เกิดเหตุการณ์นี้ทำให้พวกคุณต้องปวดหัวกันขึ้นเรื่อยๆ อะไรนะ ท่านพ่อ ไม่นะ นี่มันโทษตายเชียวนะ นางผู้หญิงสารเลวเข้าไปนอนอยู่ในคุกซะเถอะ มันเป็นเวรกรรมของแกนั่นแหละ ที่สุดท้ายแล้วยั่วยวนองค์รัชทายาทไม่สำเร็จ ก็เลยต้องลงเอยแบบนี้ ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันไม่ได้ยั่วยวนใครทั้งนั้น แล้วฉันก็ไม่ได้ฆ่าใครด้วย วันพรุ่งนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องขึ้นไปที่ลานประหารแล้ว ช่างน่าพึงพอใจจริงๆนะ เอาละในที่สุดก็จะได้ลงโทษนางผู้หญิงสารเลวคนนี้สักที นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย ฉันยังไม่ได้อธิบายอะไรให้พวกเขาฟังเลยนะ ว่าแต่ว่าใครกัน ใครกันที่วางแผนฆ่าองค์รัชทายาทแล้วก็โบยความผิดมาให้ฉันนะ แถมโซ่ตรวนนี้ก็ทำให้ฉันใช้พลังเวทมนต์ไม่ได้อีก ดูเหมือนว่าจะต้องหาทางแล้วล่ะ เอ๊ะ นั่นมัน พี่นี่นะ นี่เซราทางที่ดี เธอรีบออกไปจากที่นี่ก่อนนะ ยังไงก็รอจนกว่าท่านพ่อและข้าจะตามหาฆาตกรตัวจริงแล้วกันนะ หลังจากนั้นเธอค่อยกลับมาก็ได้ พี่ต้องขอโทษจริงๆนะ ที่พวกเราต้องให้เธอมาอยู่ในคุกชั่วคราวนะ เพราะแบบนั้นจะได้ทำให้ฆาตกรตัวจริง ไม่เกิดความสงสัยอะไร แบบนี้คงไม่ยุติธรรมกับเธอเลยสินะ ที่แท้ก็เป็นเพราะว่าแบบนี้นี่เอง ไม่เป็นไรหรอกท่านพี่ ท่านทำแบบนี้ก็เพื่อข้า อย่างไรก็ตาม องค์รัชทายาทเป็นคู่หมั้นของพี่เนอะข้าจะไปกล้าฆ่าเขาได้ยังไงล่ะ ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าไม่มีวันทำเรื่องแบบนั้นแน่ ก่อนหน้านี้ข้าก็แค่คิดว่าไม่มีใครที่จะต้องการข้าอีกต่อไปแล้ว เด็กโง่ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเจ้าก็เป็นน้องสาวของข้านะ ข้าจะละทิ้งเจ้าได้ยังไงกันแล้ว เอาละดูเหมือนว่านี่จะถึงเวลาแล้ว เจ้ารีบไปเถอะ คงไม่นานมากหรอกจนกว่าพวกเราจะหาคนร้ายตัวจริงเจอ ท่านพี่อย่ากังวลไปเลยนะ อีกไม่ช้าพวกเราจะได้พบกันอีกนะ แล้วหลังจากนั้นพวกเราจะไม่แยกจากกันอีกแล้ว ข้าเชื่อท่านนะ ท่านพี่ ทั้งที่ข้าเชื่อท่านขนาดนั้นแล้วแท้ๆ ข้าเชื่อท่านมากขนาดนั้นเชียวนะ นักโทษเซรา เจ้าใช้เวทมนต์ดำเพื่อทำให้ลูกสาวคนโตของท่านดยุคต้องได้รับบาดเจ็บ และหลังจากนั้นก็หนีออกมาจากคุกใต้ดินสินะ เจ้าทำความชั่วซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่านพี่เป็นคนบอกเขาว่าข้าทำร้ายนางอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ทั้งที่นางเป็นคนบอกให้ข้าหนีไปแท้ๆ ทำไมนางถึงได้พูดเรื่องแบบนี้กันล่ะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ จะต้องเป็นคนอื่นแน่ๆที่ทำร้ายข้า น้องสาวของข้าไม่มีวันทำกับข้าแบบนี้หรอก นี่ไดซี่เจ้าเลิกหาข้ออ้างให้นางได้แล้ว เวทมนต์จากศาสตร์มืดที่อยู่บนหน้าอกของนาง คือหลักฐานที่พิสูจน์ว่าน้องสาวของเจ้าได้กลายเป็นผู้ใช้มนต์ดำเต็มตัวแล้วอย่างไงล่ะ เพื่อที่จะหยุดนางให้ทำร้ายคนอื่นอีก ในฐานะที่ข้าเป็นสมาชิกในราชวงศ์ข้าจะต้องจัดการนางเพื่อผลึกเวทมนต์ดำนั้น องค์รัชทายาทคนใหม่ อาเธอร์ จัดการฆ่านางซะ นี่พวกเจ้ารอเดี๋ยวก่อนสิข้าเปล่านะ ตามคาดเลยจริงๆนะ ผู้ใช้มนต์ดำเป็นเวทมนต์ที่แข็งแกร่งจริงๆ โชคดีที่ข้าได้นำพลังวิเศษ ส่วนหนึ่งของนางออกจากร่างกายได้ทันเวลา ข้าคิดว่าผลลัพธ์ของมันคงยากที่จะจินตนาการได้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาใช้เวลาตั้งนานขนาดนี้ เพื่อฆ่ายายเด็กนี่อย่างถูกกฎหมายนะ นี่มันจะเป็นไปได้อย่างไรกัน พลังของข้าทำไมถึงได้ถูกแย่งไปง่ายดายขนาดนั้น เอาล่ะคุณหนูไดซี่ ข้าจะนำเวทมนต์นี้ให้เจ้าก็แล้วกันนะ ข้ารับมันไว้ไม่ได้หรอก เวทมนต์ที่มีพลังมากขนาดนี้ ควรจะต้องถูกใช้โดยคนที่มีจิตใจดีงามเช่นเจ้า ไดซี่ ทำไมกันล่ะ ทั้งที่ท่านก็รู้ว่าข้าไม่ได้เป็นคนทำนะ คนที่ใช้เวทมนต์ดำในตระกูลแลนแคสเตอร์ไม่ใช่ข้า ก็จริงอยู่นะ แน่นอนว่ามันไม่ใช่เจ้า น้องสาวที่น่าสงสารของข้า และคนที่วางเพลิงเพื่อฆ่าองค์รัชทายาทก็ไม่ใช่เจ้าอีกเช่นกัน เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพราะว่าพลังนี้ของเจ้ายังไงล่ะ ไม่ใช่ว่าเจ้ารักพี่สาวคนนี้มากไม่ใช่หรือยังไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็มอบมันให้กับข้าได้หรือเปล่าล่ะ